สวัสดีค่ะฉันจะบอกกดกล้องไหม
โอ้ยพี่อ่ะต่ออันนี้จูนะ
แปลว่าจังใดครับผม
อุ้ยอร่อย
ค่ะ
เล็กเคยจำได้
Missä sinun lasi?
เออ
Olohuone.
Kyllä, ota.
En minä kuvastaa.
โบเคยกินอะไรสักอย่างกับพี่เล็กกินสาบานอะไรสักอย่างใช่ไหม
อยู่ไหนนะ
ที่ไหนวะลืมแล้ว
อย่าง
จ้ะใจดีกัน
Nuudelia syö.
อย่างร่วมสาบานไอ้อย่างสักอย่างนี่แหละ
อะไรเนี่ย
เอาออกสะจอมันเกลี้ยง มื้อนี้วันครอบครัวเด้อค่ะเด้อมามากินนำกันมากินนำกันมากินนำกันหลายๆคนแซ่บเป็นตะนายแซ่บเป็นตะนายเด้อ
มีคอคืน
ขอขึ้นขอขึ้นกู
อร่อยไหมเบลล่า
มันสะท้อนแสงเนาะ
เอานางนั่ง
มันสะท้อนแสงไหมลูก
ก็ยีเล็ก
เออ
พี่จ๋าเอาอะไร
เอาหมูไหมลูก
อะไรอยากนั่งเหรอ
เอาแต่เส้นไหมคนนั้นไหม
เอาหมูไหม
เป็นญาติอ้วนๆ
เอาปลาได้ไหม
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอาหมูไหมเอาปลาด้วยไหมฮะ
อะไร
อ๋อ
จัดระเบียบ
พับเสื้อให้หน่อย
พับแขนเสื้อเหรอหรือว่าไง
มือเปื้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอะไร
อะไรอะไร
มันเผ็ดเหรอหรือว่าเป็นอะไร
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเอาคืนมา มาเอาคืนมา
ใช่ไหม
มันเผ็ดเหรอหรือว่ามันเป็นอะไร
อะไรอะไร
เอาน้ำไหม
เนื้อไหม
มันใจร้องเพลงอย่างเนาะจอยมามามาครอบครัวมากินกันจ้า
ไม่เอาส้มจะเอาอะไรจะมือหยุมมาบอก
เกี่ยวเด้อหนูพูดได้
เขาก็รู้เรื่องเด้อมือหยุมน่ะ
เอาอะไรคะพูดสิใช่หรอพี่จะหาหรอสิ
บอกพี่โบสิเอาอะไรคะ
ใช่หรอ
พิซซ่าบ่
เก็บข้าวเข้ามาก่อนนะมันจะเหยียบเร็ว
เนาะ
เอาปลาไหมปลาใส่กับขนมจีนไหม
เอาส้มตำไหม
เอาบักกอกไหม
เอาประกอบบ่
ประกอบดิบบ่
นี่ไง
ประกอบยิบเปรี้ยวๆ
ประกอบดิบบ่ปลาเราเหลือเด้อ
ถ้าบ่ปากแบบนี้ประกอบยิบเปรี้ยวๆเลย
เอาเอาจากก่อนเลย
เอาน้ำเอาน้ำไหมอันนี้น้ำเบลล่าเอาไหม
บักกอกปลาได้ปะเนี่ย
ประกอบปาก
เดี๋ยวบอกพี่อเล็กซี่มัน
เอานั่งแม่แม่นั่งกินนะแม่
โอ้บอบอแม่สิไปออกกล้องแม่สิออกกล้อง
บัดเจียวเพิ่นเอาหัวไปได้ปะเนี่ย
เอาหัวไปเอาหัวไป
ขโมยหัว
เอาหัวไปพี่น้องกิน
Äiti herkkua.
ของชอบแม่
ของชอบแม่ เล็มเล็มมันอะชอบ เอาคือคนใหญ่แต่มันโทษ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 อะไรนะหนู
เดี๋ยวเป็นฟอง
อืมน้ำจิ้มแซ่บก็เก่าบัด
อืมมาล่างแบบด้วย
มื้อนี้วันครอบครัวกินกันหลายๆคนแซ่บแซ่บอย่าแซ่บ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 หัวปลา มันจะไปใส่น้อยจอยหน่อยเนาะโอ้ยมันจะไปใส่น้อยจอยเอ้ยจะไปใส่น้อย
อืม
เอามาทำเอาเอง
อืม
มันตกพื้นแล้ว
ตกพื้นก็กินได้หมูตกพื้น
อะไร
อืม
ยังกินได้
ข้าวเหรอพี่ก็กินนะ
ย้ำน้ำมากเลย
มันตายแล้วนะหมูมันคือมันคือดินได้ปะ
ของลูก ลูกทำตก
ย้ำน้ำมากเลยตอนนี้หมูตกพื้นยังกินได้
ลูกทำตกพี่ก็เก็บกิน
น้ำจะกินนะ แต่มงใบดึงไป
กินโซ่กันกินโซ่กันกุ้งลวกน้ำจิ้ม
มงใบต้องรักษาสุขอนามัย
ห่อเมียง
ให้น้ำ
เอาอะไร เอาน้ำเหรอ
มันอย่างอย่างไรจอยหืม
ใครก็จักลูกเขาเดี๋ยวอย่าง
ถ้าใกล้จะหมดบอกเด้อเส้นน่ะลวกร้อนๆ
ฮะ
บ่กล้าลวกหลาย
อืมพิซซ่าพิซซ่าปะ
ปีศาจไปบานนี้เหรอ
ไปไป
ไปหาตาไหม
อืมเขาจะไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ยว่ามันหยังดอกจอยเอ้ย
ไป
อืมแล้วกลับมาอะไร
อะไรนะ
น้ำจิ้มแจ่วน้ำใส่
กินโซ่เพราะว่า
น้ำบอกว่าให้บอกพี่บัวทำน้ำจิ้มแจ่ว
ยายมักกินคำใหญ่
ไม่เธอบอกว่าไม่รู้พี่บัวทำไหม
พองคำใหญ่พองโซ่เด้อ
ไม่น้ำบอกว่าให้เดินเข้ามาพี่บัวทำน้ำจิ้มแจ่ว
อ๋อ
ไปทำอร่อย
ก็เลยไม่กล้าบอกเห็นแกตำมันมา
เจียวแบบไหนเจียวเจียว
ตำ
ข้าวคั่วทำไม่มันไม่ต้องตำอืม
ไอ้เนี่ยเหรอ อ๋อน้ำจิ้มพริกผงข้าวคั่วเหรอ
ไอ้แก้วเกี่ยวขมมันเหรอ
ไอ้บัวทำนะบัวทำให้
ไม่ไม่เป็นไร
หัวปลาซาบะ
ไปไป
อืมยายมักเล่ม
อืมที่เล็กตามใช่ใช่
อืม
ก็ว่าอยู่
ไม่อุ้ม
เอาวางไว้นี่นะ
ล้างมือเหรอ
แม่ต้องซื้อโต๊ะยาวๆกว่านี้เลย
แขกเยอะ
บ้านแม่ก็เล็กเถอะเนาะ
โอ้ยลูกหลานไหลบัดหลังซื้อโตยาวๆเด้อบาทนี่ลูกหลานไหลแห้ง
เออเออ แม่นอยู่ แม่นอยู่เนาะ
อย่าลืมของเล็กกี้ก็ได้อยู่
เออคืออยู่
โต๊ะบักใหญ่
ต่อออกเรื่อยๆใช่ไหม
อยู่กันสองคนเอามาทำอะไรโต๊ะโคตรใหญ่
อยู่กันสองคนนี่มีแต่แนวใหญ่ๆคนกระเตี้ยทั้งสองมักแต่แนวใหญ่ๆ
แต่แม่ก็ชอบอย่างนั้นเด้อชอบกว้างๆแบบกินสนุกสนุก
กินไป
ตำส้ม
ไปเล่นกับตาไป
ตำส้มกับหัวปลา
อุ้มทำไมคะออม
ลูกอม
ไปหาตาเร็วไปหาตาเร็ว
อุ้มอุ้ม บอกอุ้มเอาปลาไหมคะปลาไหมกินกุ้งไหม
อืมตำส้มไหมตำแซ่บแซ่บ
ยายยายนั่งมานั่งก่อนยายหืมตาอุ๊ยตาทำอะไรไปไปดูสิตาทำอะไร
อืม
ตา
ไปดูสิไหนตา
แซ่บตัวนอปลาซาบะเนาะ
ทำไมรู้ว่าตาอยู่นั่น
อืม
อืมบ่เห็นกันเด้
ถือพร้อมตัวละสองสามบาทหนึ่งสองตัวห้าบาท
บ่
นี่
เป็นคน
อืม
ถ้าบ่กินหยังก็คือบ่กินเลยนะฉัน
บ่
ปลา
เป็นคนอะไรไม่กินก็จะไม่กินเลย
เราเลี้ยงปลาอันอันซาบะนี่จ้ะมึงดู
แต่ว่ากินเสร็จนี่ข้าวมาก
อบสองตัว ยายกินหัวแล้วหัวหนึ่งเหลืออีกหัวหนึ่ง
อืมตอนเฮ็ดข้าวอยู่
มา
ฉันว่ามันแซ่บกว่าปลาทูไหลเด้
อืม
แมนอยู่แมนอยู่
มันหอมกว่าเนอะ
เนาะ
ปลาทูอันแช่แข็งมันกินมัน
แต่ตอนทำนี่คาวมาก
มันแช่แช่แข็งมันเป็นอีกกินหนึ่งเด้อ
เออมันข้าวอยู่
อืม
ปลาปลาเฮาไปตกมาคือกันเนาะคันแช่แข็งเป็นอีกกินหนึ่ง ต้องเฝ้าเฮ็ดเฮ็ดปลาร้าน้ำปลาสมเฮ็ดไว้โลด บ่เรื่องปลาเฮาได้มาว่าเอาไว้โดนกับมันมันเป็นไอ้
ตู้กับปลาทูบ้านเฮาแต่มันแซ่บนะปลาทู
คันแช่น้ำแข็งโดนก็เป็นอีกอย่างหนึงไหมจ้ะ
ต้องเป็นบุญนี้เห็นโดนตลอด
พี่บัวขอทิชชู่หน่อย
เอาหัว
น้ำได้ดูใบประกาศหรือยังเขาได้เซ็นให้ไหมนะ
อืม
ไม่ได้เซ็น ไม่รู้ว่าทำไมแกไม่เซ็น
จะลืมเหรอ
ลืมหน้าลืมหลังเหมือนแกงานแบบ
งานเยอะ
เยอะแกเป็นแบบ
ขออนุญาตยืนกินแล้วค่ะเด้อกินโซ่
เบอร์เบอร์ไปเนาะบางอย่างอ่ะ
อืมฉันก็มัวแต่คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็
อืม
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 อ้าวหนูไม่รู้เลยว่าเขา
ลืมไปเลยว่าจะท้วงครูอยู่
ตอนปลาแดก
เซ็นไหม
อืมไม่รู้
เขาก็อ่านสิเหมือนกัน
เอาเหรอ
แล้วแกกลับไปเซ็นให้ไหม
ทำไมครูประจำชั้น
ฉันกลับไป
รับผิดชอบเยอะนะ
เยอะ
หลายกลุ่มเลย
ฉันกลับไปแล้วแกบอกว่าฉันยังอยู่โรงเรียนอีกสองชั่วโมงตอนฉันก็ไปเลย แกยุ่งยุ่งหลายสิ่งหลายอย่าง
ย่านแต่เห็นเจ้าภาพตำส้มแซ่บแซ่บ
ไหนจะช่วย
ให้แกรับผิดชอบเยอะเกิน
อืม ครูใหม่
แต่ว่าครูออกเยอะมั้ง
น่าจะลด ไม่นะครูก็อยู่เท่าเก่าแล้วนะ
อืม อืม
วันรวมญาติวันรวมครอบครัวก็ว่าได้ ม่วนกันหลาย
มันไปกินหนัก
หากินของแซ่บ
เดี๋ยวหัวปลา เอาเอาตอนแรกไปสีให้เพิ่นเบิ่งนำเลยนี่
พี่
บ่มีมือจีมือหนึ่ง
พี่
โอ้
ถือถ้วย มือหนึ่งถือถ้วย
อืม
ได้คุณได้
อย่ามือใดฉีก
กิน กินอย่างทุลักทุเลงเสร็จแล้วค่อยแซ่บ แต่กินปกติแล้วมันบ่แซ่บ
ไม่ดูทรมานนะตรงนี้
เอาปลากุ้งไหมคุณไปถึงไหม
น้ำจิ้มเป็นใจสุดใจเลยมากจริงๆ
เดี๋ยวอัดอัดอัดคลิปลงยูทูบกันจ้าดักบัดนี้ก็สิไลฟ์สดเพราะว่ามัน
ใกล้อะไรเราก็กินอันนั้นแหละ ใกล้ใกล้อะไรก็กินอันนั้นแหละ
นั่น อืม
อืม
เอาอยู่ไกลผักกินผัก
อืม
เอาปากไหม
อ่ะ
อากาศบ้านเฮา
อยู่ใกล้อยู่ใกล้เราพี่น้ำไม่ได้กินนะเนี่ยพี่น้ำไม่ได้กินนะเนี่ย
อยู่ใกล้เหล้า
ถึงกับสะอึกเฮือ เอาเงียบไปเนี่ยลำโพง
อ๋อเงียบ
เอากินอยู่เนาะ
อยู่ไหนลำโพงอยู่ไหน กินเสร็จเดี๋ยวต้อง
เจ้าภาพมายืนออกหน้ากล้องจ้าเพราะว่า
มันมีเสียงซะหน่อย
มันบัง
เอาจากข้างล่างลงไปทำไง
ญาติไปเห็นความงามเจ้าภาพญาติไปเห็นความงามไอ้ไอ้เจ้าของช่อง
เจ้าของเลยนะเจ้าของซ่อง
เจ้าของซ่อง หืม
น่ากลัวแฮะ
เฮ้ยตำรวจมาเนี่ย
ซ่องไม่ใช่ช่องนะซ่อง
เอาผ้าอ่านเมื่อวานนี้อะไรเฮียรนอยู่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 ใกล้บ้านพวกน้ำน่ะ
เรนูมันอยู่นี่หรือเปล่า
ฮะ
หืม
กันไปแล้วเฮียรนที่อยู่ชั้น
เฮียรน เฮียรนพูดอะไรนะ
ที่ว่าร้านนวดนะ
ทำเดี๋ยวบ่เข้าใจแล้ว
อ๋อ เฮียรนน้องก็คิดว่าเป็นภาษาไทยตอนแรกเฮียเฮีย
เอาตรงเป็นภาษาอะไร
ภาษาฟิน
โอ้
แปลว่าอะไร
นวด
อ๋อนวด
พี่ก็เพิ่งเก็ตเด้
เอามันอยู่นั่นน่ะ
อืม
บ้านพวกเจ้าเด้อบัว
ภาษาฟินถ้าเป็นมันจะออกเสียงว่าไง
มัน
อะไร
เฮียรนเออ เฮียรนน้องว่าโอ้ผู้ใดเนาะเฮียรน
เฮียโรนตัก เฮียโรนตัก
แกเฮียลน
เฮียรนผู้ใดเฮียรน
เฮียลนนี่ก็นึกว่ามันมันตกหล่น
ไม่พอแม่พูดน้ำนึกผู้ใดเฮียรน
เฮีย เฮียคนไหนนะเฮียเหรอ
เออน้องก็คิดว่าแถวบ้านบ้านน้องที่อยู่ไทยน้องก็งงอยู่เฮ้ย
บ้านอยู่นี่คือห้องติดเฮียโรนเฮียโรนตัก
อืม
แล้วเข้าใจอะไรอย่างตัวนี้
อ๋อ
สรุปแล้ว
เพื่อนชวนน้องออกมากินพวกลาบก้อยกับเพื่อนอยู่ตอนเพื่อนออกมา
อุ้ยจอยจอยมื้อนั้นเฮ็ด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 ลาบเป็นดิบดิบกินนะ เมาหัวสาวหัวโกินกับข้าวเหนียวลาบ ลาบดิบลาบดิบเว้าเรื่องลาบดิบอยากเฮ็ดอยากกินลาบดิบไหม
อย่าทำเลยอย่าทำเลยแกจะเมาหัวสักอย่าทำเลย
กลัวกลัวมาก
ตอนแรกว่าคันว่าอยากกินซื่อๆสิเฮ็ดอยู่เด้
ย่าน เออ
ว่ากันว่าอยากเมาบ่ได้เฮ็ดแล้ว
กูจะเมาหัวสักบอกว่าไปเลยื
อ ม คือบ่เคยกินแอลกอฮอล์นะ
อืม
เขาต้องกินของดิบนั่นจ้ะโอ้กินของดิบเขาต้องกินของสุกโอ้ว่าไง
โอ้ย
โอ้ย
กินของดิบเขาต้องกินแอลกอฮอล์ตัว เราเรียกมื้อหน้ามื้อหน้า
กระป๋องหนึ่ง ไม่น่าจะได้แล้วเนี่ย
ไม่น่าใช่แล้วแหละ
อืม
จะเอาที่น้ำจิ้มมันดีกว่า
อืม
เอาอะไร
เฮียรน
เป็นรหัสไง
มี
หลบตา
อืมเฮียรน
เฮียลน
อืม
แปลว่าหยังเจ้าวะ
ตกหล่น
ได้ได้อีกอันหนึงก็คือจะตกตกหล่นเนาะโอ้ยมันเฮีย
มันเฮียมันหล่น
อ๋อ
แล้วเขาเขาทำอะไรน่ะไอ้นวดอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮียล้นแหละ
ไม่ใช่ที่ว่าตรงไอ้ที่ว่าเขาทำอยู่บ้านพวก พวกเจ้าไม่บัว
อะไรที่อร่อยหรืออะไรก็ไม่รู้โอ้ยปากข่อยตกแก้วเราข่อย
นั่นแหละ
อุ้ย
ลอยลง แซ่บบะนี่
กินกับหลายคนม่วนม่วนจ้ะ
นัวนัวนัว
มีรสชาติอะไรทีนี้
วันไอ้ยังก่อน
ทั้งคาวทั้งอะไรตี
วันครอบครัววันอันสงกรานต์
เทไป
ดูนะ
เปลี่ยนแก้วใหม่
ไม่ไม่
ก็สิม่วนก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะอยู่
กินแล้วเนี่ย
น้ำแข็งหมดแล้วนะน้ำแข็งอยู่ไหน
เมืองนอกแต่กิน
โอ้โห
ปกติว่าสิ ก่อไฟย่างกันทั้งนอก หิมะท่วมทีบท่วมแดนก็เลยย่างบ่ได้
อันนั้นคือหล่น ไอ้อะไรนะ ตับปลานะ
ก็เลยอบเอา
ของดีซะ
ของดีด้วย
เอาบอลจะก้มไปเอาให้
เธอเหยียบก่อน
อืม
เธอเหยียบก่อนเอาไว้
เธอเหยียบก่อนนะ
เอาถังน้ำมาสาดแกจะโบกด้วย
ไปซื้อมะกอกแล้ว
เออ
ซื้อบกก่อน
สั่นทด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 หาเฮียรนเลย
ยาย
ไม่ยังหรอไม่ยังหรอซึนปอกกล้อง
บัง บังหน้ากล้องคำนี้ค่อยไว้เด้
โอ้ยบังหัวอัน
พี่ว่าทำอย่างนี้
เสื้อไผ่เอาบังหัวเสื้อไผ่อยู่สั่นบังหัวอันบ่บายอยู่
กินแล้วเหรอ กินอยู่ค่ะหนูเพิ่งวางเมื่อกี้
บังค่อยเนี่ย
อ้าวเขาบังให้
ไปเอาน้ำแข็ง
โอ้ยมีแต่ผู้สาวเด้ออัน เอฟ ซี เอ้ยมีแต่ผู้สาวเขาอาย
มีแต่ผู้สาว
มียายเหรอผู้เฒ่าผู้เดียว ยายผู้เฒ่าผู้เดียว แซ่บเป็นตะนาย ฝากกดไลค์กดแชร์ผู้สาวเมืองนอกให้เด้อค่ะเด้อสาวซ้ำเฒ่า
น่ากลัวช่วงนี้
เฮ็ดมาสองปีเฮ็ดมาสิสองปีแล้วผู้ใดหาอันสี่สิบเก้าอันคนติดตามไหม
โอ้
อืมช้าๆไปเรื่อย
น้ำแข็งเราเลย
อืมฉันได้กินปลาซาบะแล้วตอนนี้
กินบ่
เอาออกมาสิป้าน่ะป้าเอามาสิน่ะเอามาไหม เหลืออยู่ตัวนึงเด้อเอามาไหม
ปลาซาบะขึ้นมาแม่นี่แล้วตอนนี้ได้จะมอง
โอปลาอันอันซาบาอันเฮ็ดอันนั่นก็อัน
ๆอ๋อมันสิออกจมูกเธอเธอยังสิบอก
เฮ็ดนั่นก็ไอ เฮ็ดเมียงจ้า
น้ำข้อแล้วตอนนี้
อืม
ถ้ามันออกยังสั่นเธอ
แต่ยายก็บ่กล้าไปอันทายหลายเพราะคนบางคน
มันผิดบอกมันจังได
พอบ่ผิดหรอกแต่กินปลายากเป็นคนบ่ค่อยกินปลา
มันก็บ่กล้าอยากออกกล้อง
พี่เด้
แล้วบ่ค่อยกินปลาติ
บ่ค่อยบ่บ่ค่อย
อืมฉันละมักป่าฉันน่ะป่ายังจะกินได้
ติ
กินเรากินมันจะอยู่น้ำข้อกินมันจะอยู่
หมด
อืม
น้ำ
เป็นคนมักป่าเขาไงมาน้ำป่า
คือกัน
อืมแม่ไปซิดเบ็ดไปซิดปลาเค็งไปยังไงมาน้ำป่าบ่ปนกะแกงบ่แกงกะปิ้งโอ้ย
ข้อยซื้อปลานะมาอยู่นี่
ไงมาน้ำป่า
ปลาหยังก่อนไอ้ปลาหมุยกูไหม ว่าจะก่อไฟร้อนๆแล้วบัดนี้ปิ้งทั้งนอกตำบักฮุ่งเสียบปิ้งหื้อหมกคิดว่าจั่งซี้ บ่เรื่องหมกปลาซิวบ้านเฮาเนาะปลาซิวใหญ่เนาะ
เป็นคนใหญ่มากกับหมู <laughs> กินแต่หมูกับไก่
อืม
อืม
เข้าใจอยู่แต่ละคนบ่คือกันแม่นอยู่ แต่ยายได้หมดซุอย่างแหม
เปลี่ยนซ้อนกัน
แซ่บคักแซ่บคัก
พอแล้ว
เขากินปลาจะเป็นกินปลาไม่ได้จะเป็น
ยายยืนกินโซ่เลยเด้อยันแต่อัน ยันแต่ เอฟ ซี บ่เห็น
ข้าวเหนียวไหมคะใครเอาข้าวเหนียว
พี่บัวน่ะ
เอาไม่เชื่อ
อืมพี่ได้หลายคำอยู่
อันนี้ตีน้ำแข็งเขาเนี่ย ต้องเคาะอีกไหมเนี่ย
เอาให้หน่อยนิดนึง
อืม ตามปลาแดกเลย
นี่ว่ะ
ก็กินกับหมูเอาเพราะเขาก็ต้องกินปลา
แซ่บคัก
วันไหนผัวฉันอบปลาแซลมอนนะ
อืม
ฉันโมโหโมโห
ทำไมอ่ะ
กินมันตรุ่มเต็มเฮือนเลยดิ
อ
มือได้แกอบปืลาแซลมอนนะ
ม
เกมหมักเหรอ
แกไม่หมัก แกใส่เกลือเกลือแล้วก็
แต่ไม่ชอบปลาขนาดปลาแซลมอนก็ไม่ชอบอืม
แล้วก็ใส่แล้วแกไม่ชอบเปิดที่ดูดอ่ะ
อืม
ไป ขอแก้ว
ชู่ ชู่อยู่ไหน
สู้หมด
แซ
แม่ที่ชูอยู่ไหน่
บแซ่บ
นี่
ยังไม่มี
ยกอันจาก
อ๋อ
อบปลาแซลมอนย่างไอ้หมูสามชั้นตำส้ม
อย่าให้ โมโหนะ
อย่าให้โมโหนะ
เมียง ลวกกุ้ง แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้วันร่วมญาติวันร่วมญาติ
ไม่ล่าอยู่กับตาดีจัง
รวมญาติรวมญาติ
อืม
ตาเหรอ
คนแก่ดีดี
เออทำไม
กับแฟนน้อยๆเหมือนกัน เหมือนนางชอบ
อืม
reception reception ก็แบบไปเฮ้ยๆอะไรเขา
ไม่เด็กกับคนแก่จะเป็นอย่างนี้เด็กจะ
อันจอยจะก็ว่าแหม่มสินำมา
จังว่าไล่สดเอิญมันจิล่ะ ยูทูบ เอิญมัน
เออเป็นตา
เอิ้นใช่มาหนึ่ง
เอิ้นมาจาก
เอิ้นใช่มาหนึ่ง
แปลว่าอย่างน้อยแปลว่าไม่แปลจะคนนี้
มุกเงียบ
เอิญเส้นมหนึ่งหูจักอยู่มันเป็นอันแบบว่าถ้าคนหายไปโดนๆหรือว่าบ่ติดต่อบ่หยังเขาคิดว่าคนตาย
เออแล้ว
เขาสิเอิญเขาสิ
พอกันคลิปหน้าจ้า มื้อนี้อั่น
ว่าเอิญผีเอิญหยัง
หมูลูกมากินข้าวนำวันร่วมญาติแซ่บแซ่บ
ว่าเอิญใส่หมอหนึ่ง
ย่ายืนบังหน้ากล้องบัง
อืมประมาณนั้นล่ะ
ย่านบ่บ่สายใจพุ่น
ชิ้นนั้นน่ากลัว
บังหัวป่าดู
ไหน
กระถูกชิ้นนั้น
ตัวอย่าง
ยายเพ็ญ
พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายย่านหมู่บ่เห็นย่าน เอฟ ซี บ่เห็นเบิ่งดูบัดนี้ก็สิเฮ็ดหยังบัด
เบย่าหนู